สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ The Safety Coach Podcast คุณอยู่กับผมปราโมทย์โอภาสมงคลชัยครับ วันนี้จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของผู้นำที่ดีครับว่าผู้นำที่ดีเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง เผอิญผมได้รับ แชทนะครับหรือ message จากพี่ท่านหนึ่งครับก็พี่ท่านนี้ก็ส่ง message มาคุยว่าอาจารย์ปราโมทช่วยเขียนบทความนี้ให้หน่อยเนื่องจากลูกน้องที่บริษัทเนี่ยโวยวายมาครับคือโวยวายมาว่า ลูกพี่เนี่ยไม่เป็นตัวอย่างที่ดี ก็คือโดยเฉพาะในเรื่องของความปลอดภัย คือไม่ยอมใส่อุปกรณ์การตกบางทีก็ขึ้นไปทำงานบนที่สูงกับลูกน้องตัวเองก็ไม่ใส่อุปกรณ์ครับทำให้ลูกน้องหลายคนเนี่ยก็ปฏิบัติตามคือไม่สวมใส่ไปด้วยไม่รู้จะทำยังไงก็คือลูกพี่เป็นตัวอย่างไม่ดีครับ อันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยนะครับก็คือว่าตัวอย่างที่ดีเนี่ยมันมีค่ามากกว่าคำสอนคำพูดนับร้อยนับพันเนี่ยมันสู้การกระทำไม่ได้ครับ และมนุษย์เนี่ยศึกษาจากการที่เขาเห็นมากกว่าสิ่งที่เขาได้ยินดังนั้นเนี่ยการเป็นตัวอย่างที่ดีจึงเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดครับ ผมเจอหลายๆเคสนะครับที่มี น้องๆพี่ๆหลายคนเนี่ยพูดให้ฟังก็คือจากเรื่องของผู้นำนี่แหละที่เป็นตัวอย่างไม่ดีและก็ทำให้ผู้ตามเนี่ย ไม่ดีไปด้วย ทำให้ผมนึกถึงคำหนึ่งที่ ท่านววชิระเมธีนะครับหลายท่านจะรู้สึกว่าผมพูดถึงท่านวบ่อยเราไม่ได้มีความรู้สึกคือเรียกว่ารู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะครับแต่ผมนับถือท่านวมากคือท่านวเนี่ยได้สอนอะไรเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด แล้วก็เต็มไปด้วยคำคมสั้นๆที่ ทำให้เราเข้าใจมากมายนะครับก็ได้อ่านหนังสือเรื่องกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงดู ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของพ่อแม่เนี่ยนะครับอย่างที่เขาบอกว่าลูกจะเป็นอย่างไรพ่อแม่มีส่วนไม่ใช่น้อยนะครับอันนี้ชัดเจนเลย ส่วนหลวงพ่อพยอมก็บอกว่า ลูกเนี่ยจะไม่เหลวแหลกถ้าพ่อแม่เอาจริงนั่นหมายความว่าเนี่ย ลูกจะเป็นยังไงขึ้นอยู่กับพ่อแม่จริงๆครับซึ่งมีผลมากแต่ไม่ได้หมายความว่าทั้งหมดเพราะเมื่อวันที่เขาเติบโตแล้วเนี่ยสิ่งแวดล้อมและก็คนที่อยู่รอบๆตัวเขาเนี่ยมันก็จะบ่มเพาะเขาอีกระดับหนึ่งครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยพฤติกรรมที่ถูกกระตุ้นตั้งแต่เด็กมันย่อมที่จะส่งผลให้เกิดพฤติกรรมนั้นๆตามมาครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในสถานประกอบการ หรือในบริษัทที่เราทำงานเนี่ย มันเจอแน่ๆครับก็คือ ความหลากหลายและที่สำคัญเนี่ยเราก็ใกล้ชิดกับคนที่เป็นหัวหน้าเรามาก มันก็มีโอกาสนะครับมีโอกาสที่จะต้องปฏิบัติตามที่หัวหน้าเราบอก แต่ถ้าหัวหน้าเราดีเราก็มีแนวโน้มที่จะดีไปด้วยครับ คำถามก็คือเราจะทำยังไงให้ผู้นำเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีครับ สมัยที่ผมทำงานประจำเนี่ย แล้วก็เป็นจปวิชาชีพ ก็คือเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานนั่นแหละนะครับก็ได้รับข้อร้องเรียนมาจาก สาวๆในห้องแลบ ซึ่งสาวๆทนไม่ไหวครับ กับ การที่จะต้องมาสูบบุหรี่มือสอง ต่อจากเจ้านายเขาเนี่ยซึ่งเป็นชาวเยอรมัน แล้วก็ชาวเยอรมันคนเนี้ย ก็ชอบสูบในออฟฟิศตัวเอง แต่กลิ่นเนี่ยมันใช้แอร์ตัวเดียวกันครับ มันก็ปลิวมาในห้องคนที่ทำงาน ไม่ได้สูบบางคนมีอาการแพ้ก็ต้องดมไปด้วย เขาก็มาบ่นว่าจะทำยังไงดีไม่มีใครสักคนกล้าจะไปบอกหัวหน้าตัวเองซึ่งเป็นเรื่องที่ ผมมองเป็นเรื่องปกตินะคือคนไม่ค่อยกล้าพูดกล้าบอกหรอก นะก็เลยมาบอกผม ผมก็ไปบอกหัวหน้าผมอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะตอนนั้นผมเพิ่งเข้ามาใหม่ๆตัวผมเล็ก ผมก็คิดว่า หัวหน้าผมเนี่ยน่าจะช่วยได้รวมไปถึงเนี่ย เขาก็ ทำงาน safety มานานน่าจะเป็น20ปีละน่าจะช่วยอะไรผมได้ หัวหน้าผมก็เข้าไปคุยครับไปคุยบอกว่าเนี่ย ไอการสูบบุหรี่ตรงเนี้ยมัน มีกลิ่นแล้วก็เป็นพิษพนักงานเนี่ยไม่ชอบแล้วก็บอกว่าเนี่ยมันเป็นกฎหมายบังคับด้วยนะ ที่กระทรวงสาธารณสุขบ้านเราเนี่ยเขาบังคับว่าไม่ให้สูบบุหรี่ในห้องแอร์หรือที่สาธารณะ ก็พูดดีๆนะครับโดยที่ก็หลักการ BBS เลยครับคือพูดจาดีๆเป็นห่วงเป็นใยแต่สุดท้ายสูบเหมือนเดิม ไม่ได้สนใจ จนกระทั่งพวกสาวๆในห้องแลบก็เริ่มจะโวยวายแล้วว่าตกลงเนี่ย safety ช่วยแก้ปัญหาอะไรเลยไม่ได้ใช่ไหม นะครับคืออันนี้เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงมากถ้าสมมุติว่า เขาไม่เชื่อถือเราแล้วนะครับเนื่องจากเราไม่สามารถที่จะช่วยแก้ปัญหาเขาได้ เราลองนึกดูนะครับว่าคนเราเนี่ยถ้าขาดความน่าเชื่อถือ มันหมดทุกอย่างเลยเนาะไม่มีใครเชื่อทั้งนั้นนะครับ เหมือนอย่างนักการเมืองบ้านเราเนี่ย เราลองนึกดูแล้วกันนะครับว่า เราพอจะเชื่อถือได้ไหมนะครับคือไม่ได้ทั้งหมดนะผมเชื่อว่ามีคนดี แต่ไอคนที่ทำไม่ดีเนี่ยเราเห็นค่อนข้างเยอะกว่า เราก็จะรู้สึกเราไม่มีความน่าเชื่อถือเกี่ยวกับนักการเมืองในบ้านเรา เราไม่เชื่อมั่นในวัคซีนนะครับว่ามันมีความปลอดภัยมากหรือเปล่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันเกิดจากผู้นำนั่นเองครับเราพอเห็นไหมครับว่า trust หรือว่าความน่าเชื่อถือเนี่ย มันมีความสำคัญมาก วันนี้ผมฟัง Clubhouse นะครับก็เป็นข่าวดีนะที่ตอนนี้ Android ก็สามารถโหลดมาเล่นล่วงหน้าได้ซึ่งผมก็ใช้ Android อยู่เครื่องหนึ่ง รู้สึกดีสะดวกดีครับ ก็นอกประเด็นนิดหนึ่งนะก่อนจะเข้าตรงนั้นเนี่ย มีคนหนึ่งเขาพูดไว้เจ็บปวดมากเลยครับว่าเขาบอกว่าเนี่ย เขาเรียน หนังสือมานะ ตอนเด็กๆตอนนี้เขาอายุประมาณน่าจะ50กว่าละ เขาจำได้ว่าโลกเนี่ยมันแบ่งเป็น3โลก1ประเทศที่พัฒนาแล้ว2ประเทศที่ เป็นพวกสังคมนิยมนะครับ นะ แล้วก็โลกที่3ก็คือประเทศที่กำลังพัฒนา ซึ่งประเทศไทยก็อยู่ใน โลกที่กำลังพัฒนารวมถึงผมเองครับ43ผมก็ยังรู้สึกว่าประเทศเรายังอยู่ในโลกที่กำลังพัฒนา ไม่รู้ว่าก่อนสิ้นชีวิตเนี่ยบ้านเราจะไปอยู่ระดับไหน แต่เขาบอกตอนนี้โลกเราไม่มี3โลกละมี4โลกนะครับโลกที่4ก็คือ โลกของประเทศที่ไม่ยอมพัฒนา ฟังแล้วมันเจ็บปวดครับซึ่งผมเชื่อว่าไอ้คำพูดตรงเนี้ย มัน ออกมาจากความรู้สึกจากการที่คนส่วนใหญ่เห็นว่าผู้นำประเทศหรือผู้บริหารประเทศเนี่ยเป็นยังไงนะครับก็พอจะเห็นชัดเจนนะครับว่าในเรื่องของผู้นำเนี่ยมันมีความสำคัญขนาดไหน ดังนั้นเนี่ยการสร้างความเชื่อมั่น การแสดงเรื่องของความที่ตรงไปตรงมาซื่อสัตย์ มันช่วยให้คนเขายอมรับครับโดยที่เราไม่ต้องมาพูดอะไรเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว อ่ะกลับมาเรื่อง safety เมื่อสักครู่นี้นะครับ ผู้จัดการนะครับฝ่ายความปลอดภัยก็หัวหน้าผมนี่แหละ ก็ตอนนั้นรู้สึกว่าไม่รู้จะทำยังไงละพูดดีๆก็แล้วกฎหมายก็ใช้แล้ว education ใช้ไม่ได้เว้ย laws ซึ่งเป็น enforcement ก็ใช้ไม่ได้ ก็เลยไปคุยกับผู้จัดการโรงงานนะครับอีกคนหนึ่งเป็นชาวฝรั่งเศส ก็บอกปัญหาที่เกิดขึ้น พอเขาฟังจบเขาบอกเดี๋ยวเขาคุยให้ เราก็ฟังแล้วก็แบบไม่ค่อยเชื่อหรอกส่วนใหญ่เป็นอย่างเงี้ยรับปากไม่ค่อยทำ แต่เจ้านายคนนี้ไม่ใช่ครับรับแล้วทำบางครั้งทำก่อนที่จะได้รับปากด้วยเขาเจอปัญหาก่อนเขาก็ไปคุยนะครับ แล้วก็พอคุยปุ๊บปรากฏว่าไอ้คนเยอรมันคนนั้นก็ไม่สูบบุหรี่ในห้องเลยครับ ลงมาสูบข้างล่าง ซึ่งสามารถเปลี่ยนแปลงได้ เหลือเชื่อมาก นะครับเหลือเชื่อแปลว่ามันมีสิ่งที่เหลืออยู่ที่เราพอจะเชื่อได้ ทั้งๆที่คำพูดที่ เจ้านายคนเนี้ยไปพูดก็เป็นคำพูดเดียวกับที่เจ้านายของผมไปพูดนี่แหละ นะครับ ผมก็เลยนั่งมาวิเคราะห์เนี่ยว่าเกิดอะไรขึ้น การที่คนจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนะครับบางครั้งเนี่ย เราใช้ความสามารถที่เรามีเนี่ยมันไม่พอครับ มันต้องใช้อำนาจที่เรามีด้วย ก็ต้องบอกตรงๆเลยครับว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเชื่อฟังคนที่มีผลประโยชน์กับตัวเอง หรือคนที่มีอำนาจมากกว่า นะจป.เนี่ยรันทดมากนะครับคือว่า มีแต่ตำแหน่ง ไม่ค่อยมีอำนาจ ไม่ได้มีผลอะไรเขาแล้วครับ แต่ ผู้จัดการคนนี้ใหญ่สุด ดังนั้นมีอำนาจที่จะ สามารถส่งคนเยอรมันคนนี้กลับประเทศก็ได้ นะครับ ก็เลยอยากจะฝากบอกพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับคือตามทฤษฎีเนี่ย ไอ้พวกความสามารถต่างๆมันก็ใช้ได้ครับแต่ในชีวิตจริงเนี่ยบางทีถ้าความสามารถเราใช้ไม่ได้ ก็ต้องเอาอำนาจขึ้นมาใช้ นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม The Safety Coach Podcast ขอทุกท่านทำงานด้วยความปลอดภัยปลอดโรคปลอดโควิด และเดี๋ยวเจอกันใน episode ถัดไปครับสวัสดีครับ